หลักสูตรครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาพระพุทธศาสนา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้
มิ่ง
หนึ่ง
เมื
รอบแฟ้มสะสมผลงาน
องนครราชส
รับสมัครระหว่างวันที่ หนึ่งพฤศจิกายน
ีมา
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
สถาปนา
ถึง ห้า มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
มหาวิทยาลัยแสนงาม
สอง รอบโควต้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ราชภัฏ
รับสมัครระหว่างวันที่ สิบสองกุมภาพันธ์ถึง
นครราชสี
สิบห้า เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
รักเธอทูลศรัทธา
และ สาม
ร้อยสีมาหัวใจ
รอบรับตรงร่วมกัน รับสมัครระหว่างวันที่ หก ถึง สิบสองพฤษภาคม
ลำตะคองสายเลือดหนุ่ม
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมัครออนไลน์ผ่านเว็บไซต์มหาวิทยาลัยได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอนทรานซ์ ดอท เอ็น อาร์ อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สแลช เอนทรานซ์ ผู้สนใจสามารถศึกษารายละเอียดการรับสมัครได้ที่เว็บไซต์มหาวิทยาลัย
ในศักดิ์ศร
ดับเบิลยูดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เอ็น อาร์ อาร์ ยู
นครราชสีมา
ดอท เอซี ดอทที เอช สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่
หนึ่งศตวรรษ
สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนอาคาร
ประชาแข็งแกร่งคุณธรรม
สามสิบเอ็ดชั้น สองหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้าศูนย์
ความรู้ผู้ปัญญ
ศูนย์เก้าต่อ สามหนึ่งสองศูนย์ ถึง ห้า
รักศักรักษา
หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเฉพาะสาขาวิชาพระพุทธศาสนา
มหาวิทยาลัยของเรา
ได้ที่แฟนเพจ เฟซบุ๊ก สาขาวิชาพระพุทธศาสนา เอ็น อาร์ อาร์ ยู หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอช ยู เอ็ม ดอท เอ็น อาร์ อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
มีวิชาคำคูณ ราชภัฏ งามราชพฤกษ์ดอกคูณรักบูชาเธอทูล นครราชสีมา